วันนี้SORNTHAMก็จะมาสอนสร้างแอนิเมชันกันนะคะ ค่ะSORNTHAMก็จะสอนอีกแบบนึงนะคะ ที่ทำให้คนสามารถเดิน เหมือนเดินเดินบนพื้นจริงๆอะค่ะ กดไปที่องค์ประกอบก่อนเลย แล้วก็ค้นหาคำว่าถนนแบบนี้ แล้วเราก็ไปที่ภาพกราฟิกค่ะ เนี่ยเลื่อนหาเลื่อนหา เลื่อนหาถนน หาที่มันไม่ใช่มงกุฎนะคะ ถ้าเป็นมงกุฎแบบนี้มัน จะได้เสียตังค์ มันจะติดลายน้ำด้วย เอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ขยาย เอาอันนี้ดีกว่าดูฝุ่น อย่างที่ว่าเป็นตึก น่าจะสวยกว่า เหมือนขึ้นนิดหนึ่ง แล้วก็ค้นหาคนเดินค่ะ ไปไงต่อล่ะอ้าวแล้วก็ไปหาคนเดินค่ะ คนเดิน คนเดินไปที่ภาพกราฟิกเหมือนเดิมนะคะ ระวังเรื่องมงกุฎด้วยนะคะ ต้องหาคนเดินที่เป็นวิดีโอ ไม่ได้อีกเพราะเป็นภาพกราฟิก จะมีไหม จะมีไหม มีแต่อันนี้ ไม่ได้อะมันมี คนเดินเคลื่อนไหว ประมาณนี้ เอาคนนี้มาเดินแล้วกันเนาะ ค่ะแล้วก็มาย่อ รูปคนนิดหนึ่ง หรือไม่ก็ขยายอันนี้ก็ได้ ขยายให้มันใหญ่ คนตัวน้อยไปเลยทีนี้ เอาประมาณนี้ก็พอเนาะ ขยายคนนิดนึงค่ะ คนใหญ่กว่าต้นไม้อีกอะ ต้องขยายรูปแล้วแหละ คนประมาณนี้แล้วกัน นิดหน่อย โอ้โห คนตัวน้อยมาก ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มาสร้างแอนิเมชันกันเนาะ เปิดอันนี้ เคลื่อนไหว สร้างแอนิเมชัน เชียลากให้เดินไปได้เลย เดินไปจนสุดทางเลยค่ะ วิดูสวยมากเลยอะแล้วคนเดินไปจริงๆด้วย มาอีกแบบนึงก็จะมาให้พื้นหลังขยับตามไปด้วยนะคะ แล้วก็กดที่พื้นหลัง ให้มันขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดเคลื่อนไหวเหมือนกันค่ะ สร้างแอนิเมชัน แล้วก็ลากพื้นหลัง เอาให้ตรงๆนะ ถัดไปสักนิดนึง โอ้ ลองดู มันเดินไวกว่าอีก ลองเอาคงที่เนาะ สมมติว่าคนเดินไวเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ให้ลองดูสิ ลองดูหน้าจอใหญ่ โอเค คล้ายๆกับว่าคนเดินไวกว่า ลองปรับคนได้ไหมอ่ะ มาแล้วมาขยายคนกันดีกว่า ถ้าคนตัวใหญ่ สมมติว่าคนมันเดินอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ ถ้าคนตัวใหญ่ เมื่ออยู่ใกล้ๆกล้อง แล้วก็ลองกำหนดใหม่ ลบ path ก่อน แล้วก็ลากคนไปใหม่ ไปช้าๆ ช้าๆ เดี๋ยวคนอ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง อ่ะ ลองดูสิ ก็ประมาณนี้น่าจะโอเคป่ะเนาะ เดี๋ยวลองเล่นแบบใหญ่ดูค่ะ ลองดูอีกรอบนึงค่ะ โอเค ดูดีขึ้นกว่าเดิม ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าทำแอนิเมชัน